สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดีคุณช่างแม่ง เอฟ ซี คุณช่างแม่ง เอฟ ซี ลุงพลป้าแตน แล้วก็ยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตนสายลุงพลทุกๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่า เอฟ ซี นะคะ อยู่ในสายลุงพลก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้ดีใจค่ะ กล่องพัสดุมาแล้ว ที่สั่งไปนะ ที่สั่งไปกับ ที พี สกรีนนะคะ มาดูกันนะคะ จะเป็นยังไงบ้างเนาะ วันนี้ยังไม่ได้ไปดูข่าวสารอะไรนะคะ เลยยังไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวคืนนี้จะนั่งดูก่อนเข้านอนเนาะ แล้วพรุ่งนี้จะมาคุยเรื่องข่าวสารนะคะ วันนี้ก็เลยมาพูดคุยเบาๆค่ะ วันนี้เจ็บคอด้วย บางทีอาจไอบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนนะคะ เต้นเต้นมาแล้วค่ะ สิ่งที่สั่งไป <laughs> สวยสดงดงามนะคะ สีสันนะคะ คือสั่งไปสามตัวค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แต่ชอบนะคะ ชอบมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โห สวยถูกใจมากเลยค่ะ ทุกคน โอ้โห สุดยอด สุดยอดนะคะ นะชอบนะคะ อุ้ย ถูกใจมากเลยทุกคน ว้าว เราตัวอ้วน เราตัวอ้วนสั่งไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ เอ็กซ์ แอล <laughs> เห็นไหมคะ อุ้ย สุดยอดค่ะ สวยงามมากเลยอ่ะ ปักได้สวยมากเลยค่ะ ปักได้สวยจริงๆนะคะ ทุกคนเนาะ ไม่แพงเลยนะคะ ในราคาที่ซื้อน่ะ สวย เนื้อผ้าก็นุ่มดีค่ะ เนื้อผ้าดีค่ะ สวยมากค่ะ ถูกใจนะคะ ถูกใจค่ะ สนับสนุนนะคะ เนาะ ทุกคนเนาะ อุ้ย ถูกใจค่ะ มีสามสีค่ะ ไม่รู้ คือสั่งมาให้สามีด้วย ลูกชายด้วยนะคะ แต่ไม่รู้เขาจะใส่ได้หรือเปล่า เพราะมันมาแต่ไซส์ใหญ่ <laughs> ถ้าเขาใส่ไม่ได้ก็คือเราคนเดียวค่ะ <laughs> ถ้าใส่ไม่ได้ก็คือเราคนเดียวนะคะ ทุกคน สวยค่ะ อืม ถูกใจมากเลยค่ะ เนาะ อันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ซักเสร็จก่อนเนาะ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ เดี๋ยวเอาไปซักก่อนนะคะ ซักเสร็จเดี๋ยววันหลังจะได้ใส่ให้ดูเนาะ <laughs> นะคะ ถูกใจค่ะ ถูกใจ ชอบ สวย สวยมากค่ะ อ่า ก็อันนี้เมื่อ เมื่อเช้าก็พูดเรื่องของ เอ่อ สุ เอสสุเทพ แล้วก็ช่องเจ้าปู่เนาะ เมื่อ เมื่อเช้า มายเลิฟ เจ เจ ก็พูดไปแล้วเนาะ ก็ตามนั้นแหละค่ะ ตามที่ มายเลิฟ เจ เจ พูดและคิดนั่นแหละค่ะเนาะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ลุงพลเชื่อมั่นค่ะว่าคนที่เข้ามาหาลุงพลถ้าไม่มีธุรกิจอะไรมาแอบแฝงด้านหลังหรืออะไร คือมาแอบแฝงบางสิ่งบางอย่างที่ ที่ เอฟ ซี ลุงพล ไม่ได้เห็นในเบื้องเบื้องหลังเขาอะก็ให้ เอฟ ซี สนับสนุนไปค่ะ เนาะอย่างอย่างสุเทพเขาก็มาด้วยใจแล้ว เมื่อก่อนเขาอาจจะคิดผิดคิดไม่ไม่ไม่รู้เหตุผลไม่รู้อะไร อาจจะเข้าไปในกลุ่มที่ด้วยความที่ว่าสงสารน้องอะไรประมาณนี้เลยเข้าไปในกลุ่มนั้นนะคะ พอเขาอยู่ไปนานๆ เขาได้รู้ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ถูกต้อง เขาก็ตีตัวออกมาทั้งเอสสอดทั้งสุเทพนะเขาก็ตีตัวออกมาในสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง เมื่อเขาเดินผ่านเข้ามาในชีวิตลุงพลแล้ว เขาเอาแต่สิ่งดีๆมาให้ เขาพูดแต่สิ่งดีๆให้ลุงพล แล้วเขาช่วยกันขายของขายสินค้าให้กับลุงพล เอฟ ซี ของเขาก็ช่วยสนับสนุนซื้อสินค้าของลุงพล ลุงพลได้ขายสินค้า สิ่งที่ที่ได้ก็คือลุงพลได้เต็มๆนะคะ ทุกคน ได้เต็มๆจากการขายสินค้าของเอสซอร์แล้วก็เอสสุเทพที่ขายของให้ลุงพลนะคะ อันนี้ให้ เอฟ ซี ลุงพล อย่าคิดเยอะค่ะ คือเขาเขาทำด้วยใจแล้วอะเนาะนะคะ ส่วนเจ้าปู่เขาก็ออกมาปกป้องลุงพลด้วยใจเหมือนกันนะคะ ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเองนะคะ ต่างคนต่างมีเหตุผลเป็นของตัวเอง คิดต่างได้นะคะ ทุกคนคิดต่างกันได้พูดด้วยเหตุผลกันได้นะคะ แต่เราไม่ไม่ไปก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะคะเนาะเพราะทุกคนก็มีความคิดและเหตุผลเป็นของตัวเองนะคะ ตราบใดที่เขาทุกคนที่เข้าไปในชีวิตลุงพล ไม่ด่าลุงพล ไม่แซะลุงพลหรือแทงข้างหลังลุงพล ให้ร้ายลุงพลข้างหลัง เราทุกคนสนับสนุนนะคะที่เป็น เอฟ ซี ลุงพลเนาะช่วยกันสนับสนุนค่ะ ช่วยกันสนับสนุนเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะคะ เพราะสิ่งที่เขาทำเขาทำด้วยความบริสุทธิ์บริสุทธิ์ใจทั้งนั้นแหละค่ะเนาะไม่มีอะไรมาแอบแฝงนะคะ ตามที่เราได้ดูได้เห็นเนาะเออเหมือนถ้าบางคนที่มาแอบแฝงบางทีเข้ามา โดยที่มันหลายอย่างนะคะ ให้ให้ เอฟ ซี ลุงพลสังเกตเอาแล้วกันเนาะว่าใครที่เข้ามาแบบแอบแฝงกันบ้างหรือจริงใจกับลุงพลแค่ไหน ให้ทุกคนดู การกระทำและพฤติกรรมหรือคำพูดของเขานั่นแหละ วันข้างหน้าเราจะได้เห็นนะคะ วันนี้เราก็ดูไปค่ะ วันสองวันวันสามวันอย่างนี้ เราดูใครไม่ออกหรอกค่ะ เราต้องให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เป็นเครื่องพิสูจน์ใจคนนะคะ ที่เดินเข้าไปหาลุงพลว่าคิดลุงคิดกับลุงพลยังไงทำกับลุงพลยังไง วันเวลามันจะช่วยให้เราได้รู้ได้เห็นนะคะ ว่าใครเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สู้สู้ไปด้วยกันนะคะ พร้อมกับลุงพลเนาะคนที่สนับสนุนลุงพลก็คือเราสนับสนุนอย่างเอ เอฟ ซี ของสุเทพหรือ เอฟ ซี ของสอดรู้สอดเห็น เวลาเขาซื้อสินค้าจากสุเทพ มันก็คือสินค้าของลุงพลโดยตรงนะคะ เพราะว่าสุเทพและก็สอดเขาก็ อย่างสุเทพนี้สอดเขาไม่รู้ว่าเขาขายอะไรไว้บ้างเนาะเราก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราเข้าดูคลิปเขาก็ยังยังไม่รู้ว่าเขาขายอะไรไปบ้างนะ แต่ส่วนสุเทพนี้สุเทพไม่ได้ขายอะไรเลยนะคะ สุเทพเข้ามาหาลุงพลก็ได้ขายของของลุงพลนี่แหละค่ะคือ ที พี สกรีนแล้วก็อะไรนะ สนับสนุนทุกทุกเอสินค้าที่เข้ามาอยู่กับลุงพลก็คือมาดิพิษหรือก็ไอ้ไม้บางมีรูทินเซตอะไร แล้วก็ของคุณอนุวัฒน์ที่สุเทพพูดถึงก็คือ อยู่ในสายลุงพลลุงพลได้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ในส่วนนั้นอยู่แล้วนะคะ ได้คอมมิชชั่นในส่วนนั้นเนาะคือถ้า เอฟ ซี ของเอสุเทพหรือว่า เอฟ ซี ของสอดรู้สอดเห็น ซื้อสินค้าผลิตภัณฑ์พวกนี้มันก็จะมีรายได้เข้าหาลุงพลเหมือนกัน แต่มันจะได้ไม่เข้าตรงเหมือนที่เป็นสินค้าของลุงพลโดยตรงประมาณนี้นะคะ ก็ให้ เอฟ ซี ลุงพลคิดแล้วกันนะคะ คิดและตัดสินใจเองนะคะ My Love เจ เจ ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปสอนหรือบอกใครหรอกค่ะ เพราะว่า My Love เจ เจ ยังไม่ได้ตรัสรู้อะไรทั้งสิ้น คือ My Love เจ เจ ก็มีกิเลสเต็มตัวนี่แหละค่ะ กิเลสที่อยากได้ อยากได้อยากมีนี่แหละค่ะ เนาะไม่สามารถไปสั่งสอนหรือให้ไอ้นี้ให้ใครได้หรอกค่ะ คือเราพูดเราเห็น เราเห็นยังไงเราได้ยินยังไงเราก็จะพูดไปอย่างนั้นนะคะ ทุกคนเนาะก็ให้ เอฟ ซี ของลุงพลนี้แหละค่ะ ตัดสินใจเอานะคะว่า สิ่งที่เรามองเห็นมันเป็นยังไงนะคะ คือเราเห็นอย่างนี้เราก็พูดอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนนะให้ใจให้ใจด้วยกันนะคะตราบใดที่เขายังไม่ด่าลุงพล คนที่เขาเคยด่าลุงพลเขาปรับตัวได้แล้วมาอยู่ข้างลุงพลดีที่สุดแล้วค่ะ ดีกว่าคนที่อยู่ข้างลุงพลมาตลอด และออกไปด่าลุงพลนะคะ ก็ให้ทุกคนคิดเอาเนาะให้ เอฟ ซี ลุงพลคิดเอานะคะ คิด ทุกคนมีมีความคิดเป็นของตัวเองอยู่แล้วเนาะ My Love เจ เจ ไม่สามารถไปสั่งให้ใครคิดเหมือน My Love เจ เจ ได้หรอกค่ะเนาะ My Love เจ คิดอย่างนี้แล้วก็พูดอย่างนี้ เห็นยังไง My Love เจ ก็พูดอย่างนั้นนะคะ ทุกคนเนาะก็อันนี้คลิปนี้ก็พูดมาเยอะแล้วเนาะเพราะว่าวันนี้ก็เจ็บคอหน่อยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยนะคะ แข็งแรงนะคะสำหรับคนที่เข้ามากดติดตามมากดไลค์กดแชร์ให้มาเลิฟเจเจอย่างคุณช่างแม่งนะคะ ขอบคุณน้ำใจของคุณช่างแม่งมาก ๆนะคะ ที่ช่วยแชร์คลิปให้นะคะ ให้มีคนได้รู้จักมาติดตาม My Love เจ เจ มากขึ้นเนาะก็ขอบคุณน้ำใจของคุณช่างแม่งนะคะ ตอนนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงแล้วเนาะอากาศมาเริ่มเปลี่ยนแปลงต่างทางต่างถิ่นแดนไกลเนาะก็ขอให้รักษาสุขภาพดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ ให้สุขภาพพลานามัยแข็งแรงนะคะ ก็มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานไม่ว่าจะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จรวยๆกันทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ลุงพลยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกๆ คนที่เข้ามาติดตามในชีวิตของลุงพลนะคะ หรือมาติดตาม My Love เจ เจ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงตามที่ My Love เจ เจ พูดนั่นแหละค่ะ ก็คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอสจะไปดูเอช่อง YouTube ต่างๆ ว่ามีเล่าข่าวอะไรกันบ้างเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ